เมื่อไรใส่มาจนจะครบแล้วนะครับ ทีนี้จะมีด้านล่างนะครับ ที่เราจะต้องใส่ด้านใต้ที่อยู่ด้านใต้นะครับของตัว solid ตัวเลข สี่สิบ กับตัวเลข ห้าสิบ นะครับ สังเกตว่า face ที่มันกำเนิดเนี่ย มันจะไปอยู่ตรง face ด้าน bottom เลย ด้านล่างด้านใต้ของตัว solid เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราเลือก face ตัวนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถทะลุลงไปเลือกนะครับ face ที่ต้องการจะใส่ dimension ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการดัดแปลงนิดหนึ่งนะครับ ดูแลหน้า face ก่อนอันดับแรกนะครับ face ตัวนี้ถูกเลือกนะครับ ขนานกับชิ้นงานแนวนอนนะครับ face ตัวด้านใต้จะขนานกับชิ้นงานแนวนอน เพราะฉะนั้นเราลองอ้างอิงตัวชิ้นงานแนวนอนแผ่นนอนด้านบนนี้เป็นตัวอ้างอิงก่อนนะครับ ย้าย ยู ซี เอส face นะครับ มาเกาะไว้บน face แนวนอนด้านบน Enter ยอมรับค่าครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการเลือก face ที่ขนานกับ face ที่เราต้องการจะใส่ dimension เสร็จแล้วเป็นอ้างอิงนะครับ ให้คุณใช้คำสั่ง ยู ซี เอส อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อคำสั่งว่า Origin ยู ซี เอส นะครับ Origin ยู ซี เอส ไอคอนจะเป็นกากบาทสีแดงตรงนี้นะครับ Origin ยู ซี เอส คือการย้ายตำแหน่งของตัวแกน ยู ซี เอส โดยที่ไม่มีผลกับแกนนะครับ ไม่มีผลกับแกนหมายความว่าไง Z ชี้ขึ้นฟ้า เมื่อเราย้ายตำแหน่งใหม่ Z ก็ยังชี้ขึ้นฟ้า X Y ชี้มาหาเรา X กับ Y เมื่อย้ายตำแหน่งใหม่ก็ยังชี้มาหาเราอย่างนี้อยู่นะครับ ผมคลิกคำสั่ง Origin ยู ซี เอส นะครับ เลื่อนเมาส์ซ้ายลงมา Origin ยู ซี เอส แล้วปล่อย ดู Command Line ครับ Specify New Origin Point จากนั้นเลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ผมอ้างอิงจุดด้านล่าง เพราะด้านล่างจะเป็นจุดเดียวขนานกับตัวแผ่นพื้นหรือ bottom เลื่อนเมาส์ลงมาที่จุดใดจุดหนึ่งของชิ้นงานด้านล่าง แล้วคลิก New Origin Point ใหม่ สังเกตเห็นไหมครับ ตำแหน่งแกนทั้งหลายจะอยู่คงที่เหมือนเดิม แต่จุดกำเนิดของมันจะขยับมาตามตำแหน่งที่เราเลือกใหม่ ลองดูอีกทีนะครับ Origin ยู ซี เอส Z ชี้ขึ้นฟ้า X Y ชี้มาหาเรา เลื่อนตำแหน่งใหม่ครับ New Origin Point ไปที่มุม Z ยังชี้ขึ้นฟ้าอยู่ X Y ก็ยังชี้เข้ามาหาเราเหมือนเดิมนะครับ นี่คือตัวที่จะแนะนำให้ใช้ตัวต่อไปชื่อว่า Origin ยู ซี เอส นะครับ เมื่อเราย้ายตำแหน่งตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ลองใส่ Dimension ดูจะได้ไหม Linear Dimension ครับ จากริมถึงริม ลากออกมาครับ ตัวเลข สี่สิบ ได้แล้วนะฮะ สังเกตว่าจุดกำเนิดจะมาขนานอยู่บน bottom face ด้านล่างพอดี ริมถึงริม ลากออกมาตัวเลข ห้าสิบ แต่สังเกตตัวเลข ห้าสิบ ตัวนี้กลับหัวครับ เพราะฉะนั้นกลับไปที่คำสั่ง เดิมครับ Z axis rotate ยู ซี เอส หมุนไปกี่องศา ผมใส่ไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา enter นะครับทำบ่อยๆแล้วจะจับหลักได้เองว่ามันจะหมุนกี่องศากันแน่นะครับ คลิกริมถึงริม ลากออกมาครับ ห้าสิบ องศา ลบตัวเก่าทิ้งไปนะครับ นี่คือการใส่ dimension ของตัวชิ้นงานทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีคำสั่ง สอง ตัวที่เพิ่มมาในวันนี้นะครับ ชุดคำสั่งของ rotate axis กับชุดคำสั่ง origin ยู ซี เอส นะครับ